โอ้โห เจ้ากระรอกน้อยสีน้ำตาลนะ น่ารักเลยฮะเนี่ย อยู่ในธรรมชาตินั่นนะ เขาก็หากินพวกเปลือกไม้นะ เนี่ยแทะเปลือกไม้ ชอบจริงครับพวกนี้ ไม่รู้ว่ากินเป็นยาหรือว่ากินเป็นแบบเหมือนกับอาหารนะเนี่ย อันนี้เป็นเปลือกของ ต้นทิ้งถ่อนหรือว่าพญาฉัตรทันฮะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเลยฮะนะ สำหรับใครที่รู้จักนะทิ้งถ่อน ดูหางปุยสวยงามฮะนะ